นี่พวกนายฉันซื้อน้ํานี่มาเว้เห็นเขาบอกว่ากินแล้วจะเสียงหล่อขึ้นนะเฮ้ยจริงอะแต่ฉันขอไม่กินละกันเพราะว่าเสียงฉันหล่ออยู่แล้วเฮ้ย <c oughs> เสียงแหลมแหลมมาเนี่ยน่าหล่อหอยเอาตรงๆนะเอเลียนฉันว่านายถูกหลอกแล้วแหละมันไม่มีทางหรอกที่จะมีนะ้ำทำให้เสียงหล่อนนะเออนะไม่รอไม่รู้นายทดลองกินให้ฉันหน่อยได้ไหมฉลามฮะฉันกลัวกินไปแล้วฉันจะตายโโอ เพื่อนสุดที่รักจริงๆเลยเนี่ยเอเลียนให้ฉันตายแทนมาเป็นไรฉลามถ้านายตายเดี๋ยวฉันจ่ายงานศพให้เอาเลยเร็วแอลองกินตั้วนีเออไม่ลองก็ไม่รู้นะโอเคก็ได้ก็ได้อ้อยอ้อยแซ่บปอแซ่บปอมันก็อร่อยดีนะเนี่ยรสชาติเปรี้ยวๆนะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะไม่เห็นจะเสียงหล่อขึ้นเลยเฮ้ย อะไรพวกนายตกใจอะไรกันเนี่ยเสียงของนายเปลี pues <s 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 uh yeah, ya, um um ่ยนไปทํานี้ได้ผลว่าจะเกิอเรียนจะขอคิดบ้างจะอยากเสียงหล่อบ้างไปเอาเลยเลยดีเหลืออยู่ทำไมทำไมเฮ้ยเสียงหล่อขึ้นมาเลยอะเฮ้ยบอกได้เลยว่าเสียงหล่อมากสาวต้องชอบอย่างแน่นอนแบบนี้คะฉันทนไไ่ไหวแล้วฉันกินด้วยละกันนี่โอ้ยว่าไงฉลอง โอ้ยโอ้ยวันกนเจกบโอ้โหวันรู้เทสดีสุดยอดไปเลยโหเนี่ยโอ้โหโชว์เลยโอ้หัวเนียนมากในเมื่อเราก็เสียงหล่อแล้วเราไปเล่นเกมแต่งตัวไหมอาจจะทำให้เราแต่งตัวหล่อมากขึ้นเลยประมาณเนี้เอาไปเฮ้ยก็ดีนะไอเดียดีนี่ะจกอบงั้นเราไปเล่นเกมแต่งตัวกันเลยอะเฮ้ยพวกเรากลบเลียนลามทำไมรู้สึกหล่ออย่างนี้เนี่ยน้องสาวมาเป็นแฟนพี่หรือเปล่า เอ้เรนลองแบบว่าเสียงหลอดแล้วลองเพลงนี้โอ้โอทะเลแสนยามเฮ้เฮ้เ้คือคลิปนี้อาจจะแบบว่าเสียงดังไม่ได้นิดนึงเพราะว่าพอเสียงดังปุ๊บมันจะแหลมทันทีต้องแบบพูดแบบปกติแบบนี้นะครับมันถึงจะไม่แหลมมากนะขอรับขอรับถ้าแกชัดจะขำนี่ก็รู้สึกว่าเสียงจะแหลมซะแล้วอถ้าเกิดว่ารุนแหลมบ้างไม่เป็นไรเพราะมันชินแล้วนะเสียงแหลมเนี่ยห้องบักหรือเปล่านี้ฉันว่าเราอาจจะต้องหาห้องใหม่นะเนี่ย อ่ะแล้วพวกนายโจนแรกก็คือล็อกสตาร์นะไหนดูดิว่ามีอะไรที่มันแบบว่าล็อกๆจะไหลไปทางแหลมมึงละเออไหนดูดิว่ามีอะไรที่มันดูล็อกๆบ้างนะดูซิโอชัดนเจอเต็มไปหมดเลยส่วนชั้นนะต้องมีอะไรแปลกแหวกแนวใส่เข้าไปเยอะๆถึงจะเป็นแนวล็อกโอ้โหไหนดูดิล็อกต้องแบบว่าโอ้ยทรงผมนี่โคตรดูล็อกเลยเฮ้ยทรงผมแม่กุญแจงั้นเหรอเจ้าโกบเออ อะไรดีฮะตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีนะยังไม่ได้ความล็อกเลยในตอนนี้เฮ้ยรู้สึกเหมือนว่าคงจะจะเสร็จแล้วนะเน,นี่ยเฮ้ยทำไมนายเอ้นี่เร็วจังอะเออทำไมไวขนาดนั้นอะสงสัยเพราะความหล่อในตัวมันตื่นแน่เลยเอยโอโอ้ยความอ้วนมากกว่าแบบนี้มันล็อกพอไหมเฮ้ยดูล็อกอยู่นะทุกคนตรงนี้อีกสิบวินนะเจากบ เออรู้แล้วไม่มีอะไรแตกตัวเลยอ่ะไม่มีเลยเออทำไมโอ้โหเกมนี้เล่นกี่รอบก็แบบนี้เลยฮะเี่ใส่ผู้ฟังน่าจะล็อกขึ้นขอเสียเก่าได้ไหมเดี่ยตอนนี้ไม่ไหว เอเลี่ยนเมื่อไหร่ยาของนายจะหมดลิตรนี้ฮ้ยน่าจะอยู่จนกว่าจะจบคลิปนี้อ่ะคนแรกเลยโอ้ยคนแรกเอ้ยเคนแรกเลยฉันใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ดูล็อกดูเอาไปสีเลยเอเลี่ยนฉันก็ให้สีเหมือนกันเอเลี่ยนถ้าเราไปบ้วนปากนี่ลิปยาจะหายไปไหมนี่ฉันว่าไม่น่าหายเนาะเอ้ยฉันอยากพูดเสียงเดิมแล้วว่ะมันติดลิ้นนะโคตรล็อกเลยดูสิไปนอนเกี่ยวนังสือพิมพ์ที่ไหนมาเนี่ยฮะโอ้เอาไปสามพอ จะไท้สองต่อไปเอ้ยเดี <sa> ๋ยวห้องเราเมื่กี่คนเนี่ยนั่นดิทำไมมีเจ้ากบแล้วเนี่ยนี่เต้นไม่ได้ใช่คนล็อกแต่เป็นคนตายนะเนี่ยเออดูชมให้สามให้สามบอฉลาเมื่อกี้นะให้คะแนนฉันเท่าไหร่ฉันให้ไปสองเดี๋ยวเจ้ากบโอ้ยอันนี้คาคาชิโอ้ยโอ้ยมันก็ดูล็อกอยู่หน้าไปสามพอเออให้สามให้สามกางๆโอเคแล้วมาดูน้องสาวคนนี้กันดีกว่านะครับโอ้ยล็อกล็อยูนิคอร์นล่ะ อันนี้ดูแฟนตาซีไ้ไหะเนี่ยเอาไป3พอยังไม่ล็อกมาแม่คนที่หนึ่งไปเลยไอ้หัวร้านคนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะเออจะไปทันแต่งตัวเลยเอาไปหนึ่งพออบลูกอบยังจ๋าเะเกี่ยวอะไรวะเกี่ยวอะไรเนี่ยไอ้ชัยที่สองเดี๋ยวก่อนเราจะกบมาดูนี่สิทำไมที่สองเขาเป็นคนนี้นะไม่เออวายชื่อชัยที่สองไม่ใช่หรอ จริงด้วยจะเห็นชื่อเจ้ากบได้อยู่ที่2ใช่เอ,อ้ยทีมทีมออกงานว่ะทีมเราออกจากงานออกงานต้องแต่งไงดีวะเนี่ยถือขอดอ,อกกินเลยอะ่ะไปนีม่มันไม่ได้ถือนี่มันเอามาแต่งเป็นตัวเลยนี่วะหน้าตาตอนออกงานต้องแบบว่าไม่มีความสุขหน่อยร้องไห้นิดหน่อย โอเคนี่เราตีโจทย์ออกงานแบบผิดประเภทหรือเปล่าทีเอ้ยออกงานคือแบบเดินเดินออกงานปาร์ตี้ใช่ไหมใช่ปาร์ตี้สิฉันคิดว่ามันคือออกจากงานที่แบบงานบริษัทอะไรเงี้ยเร่จะลิดาได้เล่นมุกนะเนี่ยงั้นฉันเอาออกงานแบบว่าทํางานแล้วออกจากงานเออโอ้โหไม่เหมือนออกจากงานเหมือนจะไปเรียนหนังสือวายและเอเรียนเน่เอาออกงานแบบไหนดูฉันออกงานแบบออกไปเลยออกจากงานปาร์ตี้ไปเลยอ้าออกงานปาร์ตี้ใช่ไหมไม่ใช่ออกงานจากสำนักงาน ใช่ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวอะไรเนี่ยแล่วพูดใจกันซะนแล้วพอทำเสียงพอดีแล้วมันพูดไปดูเรื่องไงเขาเสียงไฟเอ็มเลยไฟเอ็มสวัสดีครับสวัสดีคุณเฮ้ยนายคนโอออกงานเมาด้วยป่ะเนี่ยอย่าไปส่องเลยโอ้ออกงานเอามี้ไปฟันใครเนยนายเนี่ยเอาสองพอจริงเเฮฮ้ย้ยออกงานปาร์ตี้ปาร์ตี้อันใหญ่งานฮาโลวีนแน่นอนงานผีแน่แน่เออเอาเอาเอาไปสีชอบว่านี่ถ้าเป็นงานฮาโลวีนนี่สวยมาก มูนมปังหนึ่งมูดนนมปังโอ้โหเอาให้ปลาสวายเฮ้ยอะ่ะตาฉันนี่เอางานเออได้เป็นนักเรียนหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ดูดีเอาไปสีไปเลยเออคนนี้ก็เออสีแล้วกันสีแล้วกันโอ้ยฉันทยห้าเลยคนนี้เฮ้ยเอาวะตัวสเปกนายดิโอ้สเปกเลยสเปกสเปกหอมหอมเฮ้ย เออเชื่อว่าลิทยาไม่ได้แค่ว่าเสียงหล่อหรอกพูดไม่รู้เรื่องด้วยคนนี้จะไปห้างโลสเตกาอย่าเพกเราอยู่สามันนะเฮ้ยลองลองหาน้ำเออนี่ไงน้ำมีน้ำเจอนด้แเจอน้ำกินน้ำจได้ของเลยของบ้านนายในทะเล ยอมยอมยอมหยอมหย่อมย่อมยอมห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 ยอมย่อมหยอมยมานนอมย่อมย่อมย่อมหยอมอมหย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 อมยอมหย่อมหย่อมหย่อมยอมหยอมอมยอมยอมยอมหยอมยอมยอมอมยอมยออมยย โอ้โหเออนี่ดูสายไฟมากเอาตรงๆนะพอเสียงกับ honestly, Gloria เป็นเหมือนเดิมนี่รู้สึกคึกคักจริงๆเลยแหมจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันหลออเกินไปไม่คึกคักนะทุกคนครับนี่ของฉันนี่เหมือนตัวโกงนะบอกตรงแต่ว่าเป็นตัวโกงที่แบบที่ไม่ได้แบบตัวโกงที่ดูไม่เท่นะเออเออเในคือบอสใหญ่ของตัวโกงสินะจ๊ะก็แต่ตอนนี้อยากได้ของใส่เพิ่มว่ามีแบบว่าพวกสะพายหลังเท่ไหมเอ้ยนี่ดับว้ายโอเไหม ว้าวเอาล่ะมาดูกันเลยทุกคนครับว่าใครจะแต่งตัวแบบไหนในโจทย์สไฟนะครับผมนี่แมพนี้แมพความหนาวจบจ็บจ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 ้มันดูไม่ไซไฟไปสามพอกลางๆเอาไปสองแล้วกันรอดูของฉันได้เลย โอฮอยแบบเหมือนหุ่นยนต์โหดเลยดูชุดเซ็กซี่มากอ้าวนี่มันชุดหรอจะคิดว่าลอยสักนะเนี่ยมันมืนชุด,ดตะไคร์อ่ะอดูว่าลอยสักซะอีกเซ็กซี่เชียวเออไปสี่ก็ไปสีต่ตาไปตาชั้นไหนดูได้เลยนะเป็นเหมือนบอสที่แบบว่าดูโหดแล้วดูน่ากเกลียดมาขำนี่เป็นไงเดินมาแล้วโหดูนี่เอาไปสี่คะแนนละกันนะเออจะได้สี่อ่ะ ทำไมดูไม่ตื่นเต้นอะไรอ่ะโอ้โหสุนใจบ้างเลยเจ้ากรอบที่ไรแต่งตัวอย่างกี้ได้ไม่ทันแล้วอะไรคนนี้เอ้ยคนนี้ดูเป็นไซไฟแบบอนิเมะเออไปพระเอกอะไรเงี้ยเอาไปสีเอาไปสีเอาละนั่นคือเข็มขัดหรืออะไรนี่มันตั้งตังมันเงี้ยเไมมาตั้งกันนะเอาล่ะแล้วก็คนนี้นะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเอาไปฆ่าเลยไซไฟมากโโอ้ เอาไปสามล้วกน,นะไอเลียนให้เท่าไหร่คนนี้จะให้แน่ไอ้นำไมนะให้น้อยจังเป็นทอดดอกอะฉันหิวคนนี้ตัวประกอบในหนังไซไฟมะเนี่ยโหไม่สวยไปสองเอาไปสามสัดฉันให้หนึ่งเลยโอเคไม่มีกรไดรคนนี้ไม่เป็นไรเอ้โหเฮ้ยอันดับสองอันดับสามอะ แค่ดับหาอีกแล้วอแต่ฉันสงสัยจริงๆนะชุดของฉันเนี่ยไม่ใช่ลายสักกันหรอเนี่ยจเสื้อตะข่ายอะไรกันเดี๋ยจะคิดว่าเป็นรอยสักซะอีกอ๋อในสักลายตะข่ายเหรอฮะความภาคภูมิใจทับสีว่ะคืออะไรอะสีที่ชอบหรือเปล่าเฮ้ยเอออาจจะใช่ก็ได้นะโอเคไม่รู้แต่ฉันจะแต่งตีมเดียวกันเลยสีเดียวกันเลยไม่เอาไปชุดยับขนาดนี้ไปรีก่อนไหมไนลองดูท่าเดินชาเพื่ ไมทาโปรตเทไหมไม่ยืนความภาคภูมิใจทับสีนะคะผมไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าแต่งแบบเป็นธีมสีเดียวกันเอาละกันนะไอของฉันนี่สีเขียวล้วนเลยใชขอใช้สีพอขอใช้สีดำมาดีเนี่ยดูเลยโอ้ยสวยไงโอ้ยเนี่ยโหที่ผู้หญิงนี่มีชุดน่ารักเต็มเลยเอาไปสีเอาไปสีสวยจริงนี่ของฉันดูสิโอ้ยเอาไปสามพอ ให้สาพอหอยอะไรดีอะไรเนี่ยนี่มันเทมากเลยนะเว้ยน้างเงี้นันทีเต็ดเ็ดเต็ดเต็ดเต็ดทำไมนายไม่แต่งเป็นผู้หญิงไปเลยวะอะมาดูผู้หญิงคนนี้คือแต่งผู้หญิงมันง่ายแปไงเอเลียนเข้าใจไหมชุดไม่ยอมเปลี่ยนนะแต่ว่าส่วนหัวส่วนปีกสวยอยู่แนฉันให้สองพอเพราะชุดไม่ยอมเปลี่ยนและคนนี้ห้วยห้วยเออเออไป ฉันให้สามเลยคนนี้ให้สีแล้วกันแล้วก็คนนี้เดินมาแบบแบงลงเก้าวมาด้วยความมั่นใจเอาไปสีแล้วกันในสีชมพูด้วยเนี่ยคนเนี้ยฉันว่าหวานแหววเลยดูดีหมดยังเฮ้ยยังเหลืออยู่เหลือคนหนึ่งผู้ชายคนนี้โอเคได้หนึ่ก็ไดเหมือนเดิมเลยนี่เอาไปหนึ่งค่ะแนนเฮ้ยเอเลียนอยู่ดับสาม เอ้แต่คะแนนของฉันกับเอเลี่ยนเท่ากันเลยนะเนี่ยมาดูรอบต่อไปขอโจง,ง่ายๆเอ้ใต้น้ำไปโลกใต้ทะเลอมีแบบปาลาฉลามไหมแต่งปาลาฉลามในรอบนี้ฉันจะลองแต่งผู้หญิงบ้างเพราะว่าจะลองดูว่ามันจะสวยแค่ไหนแต่งผู้หญิงโอเคเฮ้นางเงือกเลยเอ้อฉันไม่มีอะไรที่อยู่ใต้น้ําเลยเนี่ยเออฉันก็ไม่เห็นแล้วว่าใต้น้ําแต่งแบบว่าอยู่ใต้น้ําแต่แบบอื่นแล้วได้ไหมเฮ้เม้มอเอ้เฮ้เ้เฮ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 เ ของฉันไม่เหมือนใต้น้ำเลยเหมือนไปเที่ยวชายหาดมากกว่านะเนี่ยโอ๋ยฉันเอาแค่นั้นแหละไม่รู้แต่งอะไรใต้น้ำของฉันนี่น่าจะดูใต้น้ำสุดแล้วเอ๊ะต้องรอดูวบอาจะไม่ใช่สัตปะหลาดนะนายนี่ตุ้งเทตุ้งเทตุแชเทตุ้งเท ให้สามแล้วกันเผื่อตัวนี้มันอยู่ใต้น้ำไงนี่คอยดูของฉั้นโอ้ยเจ้าอีเราโอ้ยเอาเอาไปสามเลยกันสามให้สามไปสามอะไรต่อไปตาฉันบอกแล้วว่านี้อย่าไปคาดหวังนะเพราะว่าชั้นรู้ได้แต่งอะไรไม่มีขอให้แต่งเลยนี่ก็ดูดีอยู่นะเนี่ยจะกรอบให้สามเลยอ่ะให้สามว่ะให้สามเลยสามเหมือนกันเอาล่ะคนนี้เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นหางเลยเออหางแหลมๆสีฟ้าแต่ว่าดูไม่ใต้น้ำเลยที่สองพอเอาละคนนี้เอ้ยคนนี้ดูแบบโอ้ากโอ้มไอ้นี่มันน้ำเลือกของจริงเลยนะนี่ไปซีไปซีให้เลยให้เลยโอ้คนนี้ก็กางลมใต้น้ำาอออะไอูท่าโอ้โหบอกมือซะด้วยจะได้สามแล้วกันคนนี้ให้สามเดิมเหมือนกัน เอาละตาคนนี้นะโอ้โหสวยมากใ<อ>ต้น้ำตรงไหนนี่แต่มันดูไม่ใต้น้ำเลยดูเหมือนจะไปเต้นแอโรบิกมากกว่าเอาไปสอง <c oughs> เอาละโอ้โหชั้นที่หกเอเลี่ยนสุดท้ายเอาละทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้อิโมจิกบเลียนหลามสุดหล่อเท่ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง35บาทเท่านั้นไอ้แลละต่อไปพวกนายจะกินน้ำเสียงหล่ออีกไหมไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว <c oughs> ไม่อยากหลอแล้วเว้ย